มาแล้วโอเคเลยค่ะ แรงแรงแรง แรงไม่ถึง
เอาแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานชมรมปลูกไผ่ได้มาส่งมอบกล้าพันธุ์ไผ่ให้ ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นครั้งที่สามนะครับ วันนี้เราขนกล้าไผ่เก้าดาว อ่าร่วม เกือบสองหมื่นต้นนะครับ เพื่อมาปลูกในพื้นที่ของ เขตตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พื้นที่ที่ปลูกก็ตกประมาณสามสี่ร้อยไร่ตรง ตรงสะพานสูงนะครับ ครับเขตตำบลชุมเห็ดนะครับ ก็ น่าจะเป็นพื้นที่ ของไผ่ เก้าดาวหรือไผ่โคดัวนะครับ เป็นพื้นที่แปลงใหญ่อีกแปลงนะครับ ก็
พี่แม่จ๋าตรงนี้ไม่ถึงเลยนะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็ทยอยปลูกนะครับ ขอบคุณ
เนี่ย
ทางเฮียต่อนะครับ
อันนี้ไม่ถึงต้องอาศัยสายยาง
หรือคุณอดิเทพ เทียวพันธ์นะครับ ที่เรียกใช้บริการทีมงานของชมรมปลูกไผ่ของเรา
พอจ้างรู้มัน
มาปลูกไผ่
แต่ว่า
กัวดัวหรือไผ่ข้าวดาวครับ ก็ค่อยดูนะครับค่อยติดตามผลงานกันดูว่า
ปั๊มมันแรงนะมันดี
มันจะโตได้ไหมในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แต่ว่าน้ำในแท้งนั้นเดียวแป๊บเดียวมันก็หมด
ครับนี่ครับ
มันน้ำประปามันไล่ไม่ทันเราตะวิ มันหมดแท้งมันก็ หมด
นี่แหละระยะกว้างมันไม่ได้
กล้าพันธุ์ที่เราใช้เป็นการแยกเง่านะครับ
สองเมตรกว่า
แยกเง่าจากกิ่งกระแหนงครับ ซึ่งจะโตไวเป็นพิเศษเลยครับ
เจ๊ว่าได้สิบเมตรเอง
ครับแรกๆจะดูต้นเล็ก ๆ นะครับ พอตั้งลำด้วยแล้วก็
ต้องเม็ดได้บ้างเนี่ย
อ่า น่าจะ
ต้องแบบ
หัวหน้าเราบอกว่าได้สองเมตรได้สิบเมตร
หนึ่งนิ้วต่อปีนะครับ หนึ่งปีหนึ่งนิ้วครับ น่าจะ เข้าปีที่ห้าที่หกก็เริ่มมองเห็นภาพนะครับ
ต้องน้ำหัวเดียวหรือเปล่า
ไผ่พวกนี้แรกๆจะเป็นหนามก่อนนะครับ ไม่ต้องตกใจ พอสักพักก็หนามไปอยู่ส่วนปลาย
น้ำแรงๆอะ
เป็นไผ่กอเดี่ยวที่นำมาจาก ทางประเทศทางอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งยังเป็น อ่ายังไม่เป็นที่นิยมมากนักครับ แต่ว่า
มะขามออกนิดนึง
หลายพื้นที่เริ่มมีนะครับ ท่านใดก็ สนใจกล้าพันธุ์ไผ่ก็เรียกใช้บริการเราได้ครับ ของเรามี ทำไปเรื่อยๆครับ ร่วมหลักแสนต้นกล้านะครับ ซื้อขายกันในราคาที่เป็นธรรมครับ ผมรับประกันเลยครับ ตอนนี้ไผ่เก้าดาว หรือไผ่กัวดัวใครขาย ในราคาเกินร้อยก็ ไม่มีความจำเป็นแล้วครับ ต่อไปเราต้องทำกล้าพันธุ์ไผ่ให้ ราคาจับต้องได้ในราคาที่ประมาณ ห้าสิบบาทนะครับแต่นี่ซื้อเยอะๆนะครับ ถ้าซื้อปลีกย่อยต้นสองต้นสามต้นก็ก็คุยราคากันอีกทีครับ เพราะมันมีปัญหาเรื่อง การส่งมอบการ ขายไผ่จำนวนน้อยก็ต้นทุนมันจะสูงนะครับ อย่างนี้เขาซื้อมาก็ อาจจะไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าเล่นจำนวนเยอะๆครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ผลงานของทีมงานชมรมปลูกไผ่นะครับ ก็ยังมีอีกหลายแปลงครับที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ผมรับรองนะครับ พื้นที่นี้ ปลูกได้แน่นอนครับ ก็ติดตามผลงานเดี๋ยวจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ
อย่าให้มันมานะ
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ